อากาศดีขนาดป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ สบายดีป้าลุงเนาะ
น้ำบ่เย็น
ช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุงเอ้ย
ในทางสะดวกปาก
เออ
บ่ได้เอาเข้า
โอ้ ไก่ก็มี อากาศดีป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก เมื่อคืนวานนี้ฝนตกเลยอากาศดี จักหน่อยก็สุกแล้วข้าวเขาเจ้านะป้าลุงเอ้ย อยู่ทางพี้ผัดคือแบบยามแล้ง บัดทางบ้านผัดแห้งแล้ง แม่น ทางบ้านน่ะบ่ได้แห้งแล้ง เขาเจ้าดำนาทางบ้านน่ะ ฝนตก มาพ่อใหญ่กินข้าวมา
เอายังบ่มามื้อนี้
ฮะ
มาแล้ว
มาแล้ว ได้กระต่ายได้มื้อนี้
ได้กระต่าย
โอ้ย ได้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ได้ใจ
โอ้ย หยอกเพิ่น
แต่ว่ามันเน่าแล้ว
เออ เฮ็ดกินทอดมื้อนั้นได้แต่หางมามื้อนั้น มาเด้อป้าลุงเอ้ย กินกับข้าวแลงนำกัน เห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะหนังแม่นบ่พี่ เบิ่งอันลูกดำๆ นั่นนี่แม่นแล้ว เห็ดเผาะหนัง แกงเห็ดเผาะหนัง แล้วก็ตำหมากหุ่งใส่มีกฐินป้าลุง
ทอดปลาหมึกเอื้อยคนงามเพิ่นฝากมาให้กับอันปลา
ปลาหัวขาด
ปลาหัวขาด ปลาหัวขาด เด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อป้าลุงเอ้ย
มาเด้อป้าลุงเอ้ย แซ่บๆ นำกัน แซ่บๆ นำน้องมอสมื้อนี้กับข้าวเที่ยง
ตำบักหุ่งฝีมือน้องมอส
มาเด้อป้าลุง
ฮะ มันเป็นหยังจ้ะ โอ้ แมงวันหลาย ปลาหมึกทอดแต่ถึงหมดเลยจ้ะ
ปลาลุง
ต้องมาทำมันทอดแล้วใส่ผ้า มันเปื้อน เปื้อนใส่ผ้า ผ้าเปื้อน
ทางบ้านพากันดำนากุ่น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  โอ้ ว่าบ่ได้กันดำไฮ่ดำนากันเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย แต่เบิ่งแต่พี้มันบ่คือยามนาเนาะ แต่ทางบ้านน่ะมันคือยามนา
เสียงรถไถสนั่น อันนี้ข้างบนไม่เอาเสียงรถ
ยายกล้ายาวแล้วนะยาย ตอนคืน
แล้วไปหาปลาบ่อยปลา
น้ำบกบ่
ต้องน้อยพอได้อยู่
บ่ จังหวะ ยังบ่ให้คำตอบ ถ้าฮอดมื้อแลงก่อนจังหวะ
มื้อนั้นสิพาไปหาอะไรบ่ ก็จักไปนั่นแหละ
ก็บ่เห็นแมวจักโต มันละดำ มันละอยู่คือบ่เห็ดเผาะแก่
ตั้งมันเป็นอันนี้ปะลุง
ความจริงมันบ่ได้แก่
มันคือดินน่ะ
ไม่ ยังคือเห็ดเผาะ
มันโบราณคนตอบแกงจีนให้เผาะ
มันคือกันบ่ปะ บ่เห็นลุงเลย จะไปไส
เดี๋ยวก่อนเลย
ไม่เอา นั่งก่อน
แต่ยังน้อยได้กำหนึ่งสองกำนี่เสียบไม้เลยนะ โอ้ย เกลือที่
หวาน โอ้ย
ตายครบมือเลือดออก ตายครบมือ เลือดย่อยลง
ได้หยังกินลุง ได้หยังกินเจ้านะ
น้ำมันเลยครับ น้ำมันละเรามา
แม่
แล้วมัก แล้วมัก
แปลว่าเขาบอกมันลง มักพระบักมันค่ะ น้องมอสมักตำหมากหุ่งนี่กินคู่มื้อก็ยังได้
บรรยากาศที่ลงไปนอนหลังคา นอนอยู่หลังคาพู้นลุง กระแลมกระแลม ห้องแอร์
อ้อ อ้อ นาง
เอาไปไหนมา
ไป เอาบ่ปลาหมึกนี่ร้อย ด้วยด้วย ด้วยด้วย ด้วย อ่ะ
เฮ้ย ค่อย ค่อยหมัก ค่อย ค่อย หนัก เอาเยอะขึ้น
มาแม่พลอยมาหาแม่เลย
มาแล้วหนูน้อยมาแล้ว
เพิ่นบ่กินข้าว
พ่อลูกห้องหามันอยู่น่ะ พลอยมาพี่ลูก พลอย พลอย มาหาแม่เร็วๆ มาเร็วๆ พลอยเอ้ย มานี่แล้วลูกเร็ว เอาซะ เอา ไปเอาเร็ว
ไปเบิ่งกระต่าย ฮะ ไปเบิ่งกระต่าย มันเป็นไง เป็นไง คืนฝนตกก็นอนแล้วอ่ะ
น้ำแกงเห็ดเอาเข้าตู้เย็นไว้เด้อครับ เอามาไว้แล้ว ลูกเอามาแล้วนะ ไปไป
มันยังได้ยัง
ไปไป มันยังทอดปลาให้กิน
ต้นมันบ่ลงมาแต่หลังคา
น้ำก็ลงมาแต่หลังคาวะ กินแล้วปลาด้วย เหลือหาหกมื้อ เจ็ดมื้อบ่